อาจารย์สิงจอมอัดผี
ศึกคนทรงครองหมู่บ้าน กลางหุบเขาเงียบสงบ มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขาและป่าไผ่หนาทึบ เส้นทางเข้าแคบคดเคี้ยว แทบไม่มีใครอยากผ่านมา เว้นแต่คนนอกพื้นที่หรือคนหลงทางเท่านั้น และวันนี้คนที่หลงทางก็คือ ยอดกับอาจารย์สิงห์สองหมอผีต่างวัย ที่เพิ่งเสร็จจากการปราบผีบนสะพานมา และกำลังเดินทางกลับลำปางผ่านทางป่าลึก อาจารย์ หมู่บ้านนี้เงียบแปลกๆ แฮะ ยอดพูดพลางกวาดตามองรอบตัว บ้านไม้แบบโบราณถูกปลูกห่างๆกัน ดูสงบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงหมา ไม่มีแม้แต่เสียงไก่ขัน ไม่ใช่เงียบหรอก แต่มันกลัวอะไรบางอย่าง เสียงอาจารย์สิงห์แผ่วเบา แต่ทิ่มแทงเข้าใจยอดทันที ทันใดนั้นเสียงระฆังดัง กริ๊งกริ๊ง มาจากกลางหมู่บ้าน เด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นหน้าบ้านถึงกับสะดุ้ง รีบพากันวิ่งเข้าบ้านปิดประตูทันที ชายแก่คนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นยอดกับอาจารย์สิงห์แล้วถึงกับเบิกตากว้าง รีบเดินเข้ามากระซิบเสียงเบา ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ รีบเข้าไปหลบในศาลากลางหมู่บ้าน อย่าเดินเพ่นพ่านตอนเสียงระฆังเด็ดขาด เสียงระฆังอะไรเหรอลุง ยอดถามงงๆ ชายแก่กลืนน้ำลาย ระฆังของยายคำน้อย คนทรงเจ้าหลวง ใครไม่ฟังจะมีอันเป็นไป ยอดกับอาจารย์สิงห์เดินเข้ามาทันที คนในศาลาหลายคนก้มหน้าก้มตาเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น มาแล้ว ยายคำน้อยมาแล้ว เสียงหญิงคนหนึ่งกระซิบเบาๆ อย่างหวาดกลัว หญิงชราผมขาวยาว ใส่ชุดดำคลุมทั้งตัว เดินเข้ามาช้าๆ มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งถือระฆังเล็กๆ ที่ดังกริ๊งกริ๊ง ทุกครั้งที่เธอก้าว เธอเดินมาหยุดตรงกลางศาลา หลับตา แล้วเริ่มเข้าสมาธิ จากนั้นเสียงแหบต่ำของเธอก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงคนธรรมดาอีกต่อไป เจ้าที่ไม่พอใจ คืนนี้ใครไม่จุดธูปเซ่น จะถูกรับไป อย่าได้ขัด อย่าได้ฝืน คนในศาลาพากันหมอบกราบ เงียบสนิท แต่ยอดยังยืนเฉย มองด้วยสายตาสงสัย อาจารย์ ผมว่ามันไม่ใช่เจ้าที่ธรรมดาแล้วล่ะ แบบนี้ไม่เข้าข่ายผีหลอกเหรอ อาจารย์สิงห์ยังไม่ตอบ เขาแค่จ้องตาคนทรงที่ลืมตาขึ้นมาช้าๆ และในชั่วเสี้ยววินาที สายตาของเธอจับจ้องมาที่อาจารย์สิงห์ทันที พร้อมรอยยิ้มเย็นยะเยือก เจ้าคนชุดดำ วิชาแรง เจ้าก็เป็นหมอผีใช่หรือไม่ อาจารย์สิงห์ไม่ตอบ แต่แค่มองกลับไปด้วยแววตาเฉยชา ยายคำน้อยหัวเราะเบาๆแล้วลุกขึ้นช้าๆ ถ้าเจ้าจะอยู่ในหมู่บ้านนี้เจ้าต้องเซ่นข้าด้วยไม่งั้นข้าจะมาหาในคืนนี้ เสียงระฆังดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับลมแรงที่พัดเข้าศาลาจนเปลวเทียนดับหมดในพริบตา ยอดหน้าเสียอาจารย์ผีเจ้าที่นี่มันตัวอะไรกันแน่เนี่ย อาจารย์สิงห์ลุกขึ้นช้าๆมองออกไปทางหน้าศาลา ลมเย็นยังไม่หยุดพัดเสียงระฆังยังแว่วอยู่ในหู มันไม่ใช่เจ้าที่แต่มันคือบางอย่างที่แอบอ้างและกำลังดูดพลังชีวิตจากทั้งหมู่บ้านนี้ กลางดึกคืนนั้นหมอกหนาทึบปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน ท้องฟ้าไร้แสงจันทร์ไร้แม้แต่เงาของดาวเงียบจนเหมือนโลกหยุดหายใจ ในบ้านพักไม้หลังหนึ่งอาจารย์สิงห์นั่งหลับตาขัดสมาธิอยู่กลางห้อง มือวางบนเข่าทั้งสองข้างกำหนดลมหายใจนิ่งสนิทเหมือนรูปปั้น ส่วนยอดนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเสื่อห่มผ้าขึ้นมาถึงคอ อาจารย์มันจะมาจริงๆใช่ไหมครับคืนนี้ มาแน่อาจารย์สิงห์ตอบสั้นๆโดยไม่ลืมตา ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้นกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ยอดสะดุ้งโหยงมันมาแล้ว หน้าต่างเปิดออกเองโดยไม่มีลมทั้งที่พวกเขาล็อกไว้แน่นหนา กลิ่นธูปเก่าผสมกับกลิ่นเลือดบางๆลอยเข้ามาในห้อง เสียงฝีเท้าเปลือยเปล่าดังแปะแปะแปะจากหน้าบ้านเดินเข้ามาอย่างช้าๆและหยุดลงตรงหน้าห้อง แล้วเสียงกระซิบก็แทรกเข้ามา คนแปลกหน้าอยู่หรือไม่ ยอดกลืนน้ำลายเสียงเหมือนยายคำน้อยเป๊ะเลยอาจารย์ แต่ก่อนจะพูดต่อเสียงนั้นก็เปลี่ยนเป็นแหบต่ำกว่าปกติ กลายเป็นเสียงที่เหมือนมาจากอีกภพหนึ่ง หมอผีออกมาข้ารอ อาจารย์สิงห์ลืมตาช้าๆแววตานิ่งเฉียบเขาหยิบมีดหมอเล่มยาวขึ้นมาวางบนตัก มืออีกข้างหยิบเส้นด้ายสายสิญจน์มาขึงไว้รอบห้อง ยอดกระซิบอาจารย์จะไล่มันคืนนี้เลยเหรอครับ คืนนี้มันจะเผยตัวตนให้เห็นเป็นครั้งแรก เสียงกระแทกประตูดังปังปังปังเหมือนใครพยายามจะพังเข้ามา จากนั้นเงาดำสูงใหญ่เกินมนุษย์ค่อยๆซึมผ่านช่องประตูไม้เข้ามาทีละนิด พร้อมกับเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก ข้าไม่ใช่คนทรงข้าไม่ใช่ผีข้าคือตัวตนที่ถูกบูชาด้วยความกลัวมาหลายสิบปี ยอดถอยกรูดไปชิดผนังอาจารย์มันคืออะไรกันแน่ อาจารย์สิงห์ลุกขึ้นช้าๆยกมีดหมอขึ้นชี้ตรงไปยังเงาดำนั้น มันคือผีปลอมเจ้าที่ที่แฝงอยู่ในร่างคนทรง ทันใดนั้นเงาดำนั้นก็แผ่เสียงกรีดร้องพร้อมพุ่งเข้าหาอาจารย์สิงห์อย่างรวดเร็ว อาจารย์สิงห์ตั้งท่ายกมีดหมอขึ้นฟันฉับกลางอากาศ ฟันโดนเงาดำเต็มแรงจนมันกรีดร้องเสียงหลอนสยองไปทั่วหมู่บ้าน แสงสว่างจุดเดียวจากปลายมีดหมอแผ่กระจายออกไปเหมือนแสงฟ้าแลบ ยอดหลับตาปีจากแรงลมปะทะ แต่เมื่อทุกอย่างเงียบลง เขาก็ลืมตามาอย่างช้าๆ เงาดำนั้นหายไป แต่ทิ้งรอยเผาไหม้ดำเป็นวงกว้างไว้กลางพื้นบ้าน ยอดหอบหายใจแรง อะไรมันจะโหดขนาดนี้อาจารย์ อาจารย์สิงห์หันมาพูดเสียงเรียบ นี่แค่เศษเสี้ยวพลังของมันที่ออกมาลองเชิงเรา แล้วตัวจริงมันอยู่ไหนครับ อยู่ในร่างยายคำน้อยที่นั่งอยู่ในศาลากลางหมู่บ้านนั่นแหละ ยอดหน้าเสีย งั้นพรุ่งนี้เราต้องไปเผชิญหน้ากับมันอีกนะสิ ไม่ใช่พรุ่งนี้ คืนนี้ อาจารย์สิงห์พูด พร้อมหยิบตะกรุดจากย่ามของเขา คืนนี้เราจะไปดึงมันออกจากร่างคน แล้วให้มันรู้ว่าเจ้าของหมู่บ้านนี้คือใครกันแน่ กลางดึกคืนเดียวกันนั้น ลานหน้าศาลากลางหมู่บ้านที่ปกติจะเงียบสงบ กลับเต็มไปด้วยแสงเทียนและเสียงสวดเบาๆ ของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ที่ยังศรัทธาในยายคำน้อย คนทรงประจำหมู่บ้านที่ใครๆ ก็ว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ในมุมมืดของลาน อาจารย์สิงห์กับยอดยืนอยู่ในเงาเงียบๆ ยอดกระซิบ อาจารย์แน่ใจนะครับ ว่าเราจะล้วงผีออกจากยายคำน้อยคืนนี้ อาจารย์สิงห์ไม่ได้ตอบ แต่ยื่นด้ายสายสิญจน์ให้ยอดกำไว้แน่น ไม่ต้องพูดมาก ดูให้ดี แล้วว่าจะรู้ว่า เจ้าที่ที่คนกราบไหว้มาตลอด มันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย จากนั้นอาจารย์สิงห์เดินออกจากเงามืด ตรงไปกลางวงพิธีที่ยายคำน้อยกำลังนั่งหลับตาอยู่บนเสื่อ มือกำกระดิ่ง สวมชุดสีแดงเข้ม ปากพึมพำเหมือนจะเข้าทรงเต็มที่ หยุดพิธีเสียเถอะ เสียงอาจารย์สิงห์ดังขึ้น ชาวบ้านหันมามองเป็นตาเดียว บ้างก็เริ่มโวยวาย จะมาทำอะไร นี่พิธีของหมู่บ้าน ถ้าไม่เชื่อก็อย่าสร้างปัญหา แต่ก่อนที่เสียงจะดังไปมากกว่านั้น ยายคำน้อยลืมตาขึ้นช้าๆ แววตาเธอไม่ใช่ตาของคนอีกต่อไป แต่เป็นตาเขม็งที่มีประกายสีเขียวสว่างวาบ สิงห์เจ้าอีกแล้วหรือ เสียงพูดนั้นไม่ใช่เสียงยายคำน้อย แต่เป็นเสียงชายแก่ปนเสียงแตกหลายชั้น เหมือนมาจากนรกซ้อนกันหลายภพ อาจารย์สิงห์ยืนนิ่ง มองตรงไปไม่หลบสายตา ออกจากร่างเธอเสียแต่โดยดี ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า ช้าไปแล้ว ข้ากิน ความเชื่อของพวกมันมานาน ข้าเป็นเทพของที่นี่แล้ว ทันใดนั้นร่างของยายคำน้อยกระตุก เส้นผมฟูขึ้นเหมือนไฟฟ้าสถิต ดวงตากลายเป็นสีเขียวเต็มดวง มือสองข้างเลื้อยยาวเหมือนเงาดำที่มีชีวิต ชาวบ้านเริ่มร้องไห้ ตกใจ บ้างก็ล้มลงพับเพราะหวาดกลัว ยอดร้องอาจารย์มันจะออกมาทั้งตัวแล้ว อาจารย์สิงห์ควักมีดหมอ พร้อมร่ายคาถาเสียงต่ำนะโมพุทธายะ ปิตาสมะ เสียงคำรามของผีดังลั่นจนแผ่นดินสะเทือน ข้าไม่ออก จนกว่าจะได้เลือดของเจ้า ผีในร่างยายคำน้อยพุ่งเข้าใส่ แต่มือของอาจารย์สิงห์ไวกว่า เขาเหวี่ยงสายสิญจน์พันรอบแขนผีทันที พร้อมกับฟันฉับเข้าไปที่หน้าผากตรงตำแหน่ง ตาที่สาม เสียงแหลมสูงแตกกระจาย เงาดำทะลักออกจากร่างยายคำน้อยเป็นกลุ่มหมอกดำพวยพุ่งขึ้นฟ้า อาจารย์สิงห์ชูตะกรุดขึ้นแล้วเปล่งเสียงสั่ง ไอ้วิญญาณเถื่อน ข้าขังเจ้าไว้นะ ที่นี้ ผีตนนั้นพยายามดิ้นรน แต่ถูกล้อมด้วยสายสิญจน์ทั้งสี่ทิศ แสงจากมีดหมอส่องกระทบควันดำจนค่อยๆ หดตัวลง กลายเป็นเงาดำก้อนหนึ่ง ที่ดิ้นพล่านอยู่ในกรอบวงกลม ยอดรีบเอาผ้าขาวมาห่อรัดตามคำสั่ง อาจารย์เราขังมันได้แล้ว อาจารย์สิงห์พยักหน้ายังไม่หมด พรุ่งนี้ต้องเผามัน พร้อมอัฐิเก่าของเจ้าทรงปลอม ที่ฝังไว้ใต้ศาลเจ้าข้างบึงนั่น เสียงเงียบลงในทันที ร่างยายคำน้อยหมดสติล้มพับลง ชาวบ้านกรูกันเข้ามาช่วยด้วยน้ำตา อาจารย์สิงห์เดินออกจากวง กลับไปที่เงามืดที่เขาออกมา พร้อมเสียงกระซิบของยอดที่เดินตามมาติดๆ อาจารย์แบบนี้เราชนะแล้วใช่ไหมครับ อาจารย์สิงห์หยุดเดิน พูดเสียงเบา ชัยชนะของหมอผี คือการไม่ต้องอวดตัว แค่จัดการเงา ให้แสงสว่างยังส่องต่อไปได้ก็พอ ยอดพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะพูดติดตลกว่า แต่มืออัดผีก็เท่ดีนะอาจารย์ ผีเจอทีไรวิ่งหนีทุกที อาจารย์สิงห์ถอนหายใจยาว เลิกเรียกแบบนั้นสักทีเถอะ เดี๋ยวข้าจะได้ฉายาว่านักมวยสายกรรมไปอีกหรอก แล้วทั้งคู่ก็เดินหายไปในความเงียบของหมู่บ้าน ทิ้งไว้เพียงข่าวลือว่า มีคนลึกลับมาปราบเจ้าที่ปลอม และปลดปล่อยคนทรง ให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ระวัง พวกผีร้ายที่คิดกำแหง อาจารย์สิงห์รอกำราบอยู่